นี่บ้านพี่ฟุก ผู้ที่แนะนำเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยคนนี้เลย เดี๋ยวพี่ฟุกจะพาชม นะครับชมควายชมวัวชมวัวบ้านพี่ฟุกนี่มีแต่วัวนะครับ แล้วก็นี่แหละผู้ที่ชวนเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ยังเปื้อนๆอยู่เลย อันนี้เป็นบราหมันลูกผสมเนี่ย อันนี้เป็นบราหมันกลม บราหมันลูกผสมนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นบราหมัน เพราะเราจะเลี้ยงสองสายพันธุ์ก็คือบราหมันกับฮินดูบราซิล บราหมันลูกผสมเนี่ยก็คือมันจะราคาไม่ได้สูงเหมือนบราหมันเลือดร้อย ชาวบ้านสามารถแตะต้องได้ราคาพอประมาณนะครับ ต้นทุนไม่สูงก็ระดับกลาง คนชั้นล่างเป็นระดับกลางซื้อได้ค่ะซื้อง่ายขายคล่องตัวนี้นะครับสำหรับบราหมัน เลือดลูกผสมนะครับ อันนี้ก็เป็นบราหมันลูกผสม ตัวนี้ผสม CY 096 ไปนะครับ คือพ่อพันธุ์ตัวนี้พ่อพันธุ์ชั้นนำเนี่ยนะ ของโชคเนรมิตฟาร์มเนาะตัวนี้ก็ใส่ CY 096 ไป ตั้งแต่ 2 มิถุนาผ่านรอบแรกไปแล้ว รอรอบ 2 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น คอกตัวนี้จะเป็นฮินดูบราซิล อันนี้ฮินดูบราซิลเนี่ยจะเป็นวัวสวยงาม นะครับคอกเรายังเปื้อนอยู่เพราะว่าฝนตกนะครับเนี่ยฮินดูบราซิลจะเป็นวัวสวยงาม เป็นวัวโครงสร้างใหญ่ ตัวนี้สีแดงนะครับ ชื่อโบโบนะครับ ลูกมาริโอนะตัวนี้ลูกผสม ตัวนี้เขาให้100,000แต่ได้ยังไม่ได้ขาย ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไว้เป็นพ่อพันธุ์ไว้ ผสม จริงให้ชาวบ้านเขาลุกขึ้นหน่อยโบโบ ครับ ตัวนี้ครับ ยกหัวขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย ตัวนี้จะเป็นฮินดูบราซิลนะครับ ลูกมาริโออายุ 12 เดือนนะครับผม พร้อมเปิดราคาถ้าใครสนใจ แต่ตอนนี้ราคาที่ตั้งไว้คือ150,000ครับผม ตัวนี้นะ ชื่อโบโบ ชื่อโบโบนะ ถัดมาก็จะเป็นฮินดูบราซิล ฮินดูบราซิลคอกเรายังจะไม่มาตรฐานเท่าไหร่ แต่ว่าเราเลี้ยงวัวให้อิ่ม ตัวนี้จะชื่อแม่นม พร้อมลูกสาวมาริโอไหนเนี่ย หนูน้อยอยู่เนี่ยหนูน้อย มาเนี่ยเนี่ยลูก ไม่มา ลักกี้ไม่ออกมา เนี่ยเลี้ยงง่ายฮินดูบราซิลก็จะอย่างเงี้ย คุ้นนิสัยดีครับผม แต่ก็บางตัวก็จะมีดุดุบ้างนิดหน่อยห่วงลูก นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูตัวเก่ง ตัวเก่งจะอยู่ตรงหน้านี้เลย ตัวนี้แพงที่สุดในคอกเลย ชื่อนางเอกแล้วก็ลูกชายมาริโอนะครับ ตัวนี้แม่นม เดี๋ยวให้หนูลักกี้หันหน้าไปหน่อยดิด้วยมาเนี่ยมานี่มาลักกี้มานี่มา ตัวนี้ชื่อลักกี้ ลูกสาวมาริโอนะครับนิสัยดีน่ารักเป็นเด็กน้อยที่น่ารัก นะครับนี่คุณน่ารักนิสัยดียืนสวยๆลูกสาว ตัวนี้ชื่อน้องลักกี้เป็นตัวเมียลูกสาวมาริโอ ถือว่าสวยสวยไหมสวยใช้ได้นะครับไม่ได้สวยที่สุดหรอกแต่ว่าใช้ได้แต่เราภูมิใจที่ได้เลี้ยงเขา นิสัยดีน่ารัก ชื่อน้องลักกี้นะครับตัวนี้แม่เขานะครับอายุได้เดือนกว่า นะครับ ตัวเก่งจะอยู่ทางด้านนี้นะครับตัวนี้คือตัวเก่งเลยลูกชายมาริโอนะครับอายุได้5วัน ยังไม่แข็งแรงดีนะครับผมตัวนี้ถือว่าเก่งใช้ได้สวย นะครับตัวผู้สีแดงเข้มนะครับแต่ว่าขายังไม่แข็งแรงดีนะครับตัวนี้ ลูกชายมาริโอตัวนี้จะ อนาคตถ้ามีสนามประกวดตัวนี้จะได้ไปประกวดแน่นอนจะได้ไปโชว์ตัวแน่นอน นะครับตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อไว้ ตอนแรกจะตั้งชื่อน้ำหนึ่งกลัวเดี๋ยว แฟนคลับของแม่น้ำหนึ่งเขาจะโจมตี นะครับตัวนี้ อายุ4วัน5วันนะครับผม นะครับสวยเพราะแม่เขาใหญ่นะครับ ครับแม่เขาจะตัวโตมาก ครับ ตัวนี้ก็มีคนมาไล่ราคาอยู่แต่ว่ายังไม่เปิดนะครับรอให้สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างก่อน นะครับดูหน้าไปก่อน นะครับตัวนี้นะครับ มาตัวแม่มาดูตัวแม่นะครับนี่นะครับชื่อนางเอกนะครับผม ตัวนี้นะครับชื่อนางเอกนะครับ หันหน้าไปทางพี่ต้าเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยไป นี่หายแค่นี้พอหายลำตัวหายหน้านะครับตัวนี้ชื่อนางเอกนะครับ ราคาที่เขาให้ไว้คือ315,000 315,000นะครับแต่ว่าไม่ได้ขายตอนนั้นท้องได้7เดือน8เดือนนะครับ เพราะว่า คนซื้อเขากลัวโควิดเขาเลยมาดูตัวจริงไม่ได้เราก็เลยไม่กล้าตกลงไป ว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังในการซื้อขายต้องให้มาดูตัวจริง นะครับผมตัวนี้ชื่อนางเอกนะครับ ยังห่วงลูกนิดๆนะครับเพิ่งคลอดลูกนะครับเป็นวัวไซส์ใหญ่นะครับสูง170กว่า นะครับสูง170กว่าเลยผมสูง175เดี๋ยวไปถ่ายตรงก้นก็ได้ นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวผมสูง175นะครับเนี่ยวัวเนี่ยจะสูงประมาณ170กว่า นะครับนางเอกมา เลยลูกมา เพิ่งคลอดลูกใหม่ก็ยังอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับผม ครับ นะครับชื่อนางเอกตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับ CY096 เป็นลูกสาวชื่อน้องสายฝนนะครับอายุ5เดือนนะครับ ตัวแม่นี่เป็นลูกผสมเหมือนกันแต่ท้อง CY096 ได้4 เดือน ประมาณเข้า4 เดือนนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้สวยมากสีแดงเข้มนะครับนี่คือ เอาไว้ไปพัฒนาสายพันธุ์ได้หนาแดงเข้มนะครับผมตัวนี้สวยมาก ถือว่าถ้าราคาก็จะอยู่ที่ 4-5 หมื่นอย่างต่ำนะครับตอนนี้ได้4 เดือนกว่า ได้5 เดือนโทษทีได้5 เดือน หนาแดงเข้มนะครับผม ครับ ตัวนี้ตัวแม่ก็ท้องแล้วตัวแม่นิสัยดีมากเป็นวัวเชื่องนะครับผม นะครับเราก็เลี้ยงลูกผสมอย่างนี้ไปนะครับเราก็ค่อยปรับปรุง พันธุ์ไปเรื่อยๆเพราะว่าต้นทุนเราจะได้ไม่ต้องสูง นะครับเพราะว่าถ้าต้นทุนสูงวัวเลือดร้อยมันก็จะการซื้อการขายมันก็จะแคบลงมาหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นลูกผสมอย่างเงี้ยการซื้อการขายมันจะง่ายเพราะว่าทุกคนสามารถจับต้องได้ แต่ว่าถ้าเลือดร้อยก็ถือว่าคนอีกระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าต้องการพัฒนาจริงๆก็มีเลือดร้อยอยู่ด้วยก็จะดีนะครับสำหรับบาร์มันเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ยจะเน้นสายหูเพราะผมถนัดสายหู อันนี้บาร์มันสวยนะครับท้ายใหญ่นะครับสีแดงเข้มนะครับนิสัยดีคุ้นทุกตัววัวนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็มาสายหูนะครับลูกมาริโอ ตัวนี้จะเป็นกำพร้า นะครับ ตัวนี้ชื่อน้อง พอใจ ไอ้น้องขวัญใจน้องขวัญใจ ตัวนี้ชื่อขวัญใจ นะครับนิสัยดีเชื่องสวยนะครับตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ ยืนดีวงคอดีแต่ว่ายังอ้วนไม่เต็มนะครับตัวนี้ชื่อน้องขวัญใจนะครับ แม่เสียตอนเขาคลอดได้3 ชั่วโมงตัวนี้นะครับเอามาเลี้ยงนม โดยพ่อผมเป็นคนดูแล เราไม่ได้ให้แม่นมนะครับเราใช้นม วัวแดงนะครับนมจืดนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ถ้าโตเต็มร่างจะมีราคา หลายตังค์อยู่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นแสนอัพนะครับสำหรับวัวหูนะ ครับผมลูกสาวมาริโอได้4 เดือน นะครับผมแม่เสีย ตอนอายุ3 ชั่วโมงอุ้มมาจากบ้าน นะครับอุ้มมาจากบ้านลูกค้าเลยซื้อเข้ามาซื้อต่อเข้ามานะครับผม สวยตัวนี้ถือว่าสวยมาก วงคอก้านคอดีใบหูใหญ่ หยิกในกำก้อยนะครับ แล้วก็บานปลายแข้งขาดี สูงโย่งหุ่นนางแบบ ตำหนิไม่มีแค่ขาดความอ้วนไปนิดเดียวนะครับยืนดีวงคอดี ครับทุกอย่างนิสัยดีคุ้น เป็นเด็กน้อยน่ารักเด็กปั้นเด็กปั้นนะครับ วัวเราที่คอกเนี่ยจะมีหลายเกรดไม่ได้ว่ามีเกรดเดียวมีทุกระดับ ราคา 30,000 40,000 50,000 20,000 มีหมดครับแสนก็มี นะครับ คอกเราก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยสะอาดเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากโควิดซาหรือว่า โรค lumpy skin หาย เราก็จะ ปรับปรุงคอกนะครับผมซื้อขายแล้วก็ปรับปรุงคอกนะครับ ส่วนวัคซีน lumpy skin เนี่ยเราไม่ได้รอจากรัฐบาล เพราะว่าหรือปศุสัตว์นะครับเพราะว่าถ้ารอคงไม่ได้ฉีดกันพอดีเราก็เลยไปซื้อ หาซื้อมาแล้วก็เอามาฉีดป้องกันไว้นะครับ เพื่อสุขภาพของเด็กๆในคอกนะครับแพงหน่อยแต่ว่าก็มีความสุขนะครับที่ได้ฉีดให้เขาแล้วเราก็สบายใจขึ้นมานะครับ แต่เราสงสารเกษตรกรที่ ไม่สามารถหาซื้อวัคซีนมาฉีดได้นะครับผมตรงนั้นนะครับ เนี่ยเราก็อยาก บอกว่าการพัฒนาเรื่องปศุสัตว์บ้านเราเนี่ยช้าครับผมช้ามากครับต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นส่วนสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนการ รวดเร็วต่อการรักษาโรคหรือว่าการดูแลของเกษตรกรเนี่ยปศุสัตว์เนี่ยจะช้านะครับผม ตัวนี้สวยสุดๆนะครับผมยืนดีนะครับน้องขวัญใจนะครับผม เนี่ยจะให้ดูความสมบูรณ์ของบราห์มันลูกผสมเนี่ยครับสมบูรณ์มากแม่สมบูรณ์ลูกสมบูรณ์นะครับผมครับนี่ตัวนี้นะครับสมบูรณ์มากน้องต้าดูตัวนี้สมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์มากครับแข้งขาหนาบึกนะครับไว้ผสมพันธุ์ เป็นทำ F1 F2 F3 ไปเรื่อยๆ จนเข้าใกล้ F จนเข้าใกล้เลือดร้อยนั่นแหละครับนี่คือ ต้นทุนเราจะไม่ได้สูงมากตัวนี้ครับผมแต่ราคาเนี่ยใช้ได้เลย นี่ขวัญใจชอบกล้องด้วย ขวัญใจเนี่ยรักมากเลย พ่อผมรักมากเลยตัวนี้ แต่ก็วัวเนี่ยเรารักทุกตัว อันนี้เจ้าเก่ง ครับแม่เป็นเลือดร้อยเอ้ยไม่ใช่เจ้าเก่งตัวนี้ชื่อข้าวเกรียบแม่เป็นเลือดร้อยแต่มันคลอดตอน8 เดือนครึ่งนะครับผมก็เป็นกำพร้าก็มาเลี้ยง ครับผมซื้อมา10,000ตัวนี้ซื้อมา10,000นะครับตอนนี้ก็น่าจะ20,000หน่อยๆ ครับผม ครับซื้อมาเลี้ยงได้ประมาณเดือนกว่าแล้วครับผม ดื้อครับดื้อข้าวเกรียบดื้อดื้อมาก ไม่ค่อยให้จับนะครับผม นี่ไปแอบกินนมเขานะเนี่ย นี่ขวัญใจครับ ครับนี่ขวัญใจนี่ก็แม่คอกนะครับ จะมีบาร์มันอยู่ที่หลังบ้านอีกนะจะเป็นบาร์มันเลือดร้อยที่ซื้อมาจากพ่อพันธุ์มาจาก CY นะครับจะอยู่หลังบ้านอีกเดี๋ยวจะพาไปดูให้หมดเลยน้องต้าเข้ามาครับผม พวกนี้จะเป็นบาร์มันลูกผสมนะครับพ่อพันธุ์จะเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับที่ผมเอามาใส่กับแม่พันธุ์ธรรมดาธรรมดาแล้วก็เก็บไว้เป็นลูกผสมเพื่อจะเอาพัฒนาสายไปนะครับ แล้วก็เพิ่งทำเขานิสัยดีเด็กๆน่ารัก แต่เนี่ยนิสัยดีตัวนึงก็หลายตังค์นะครับตัวพวกนี้นะถึงจะเป็นลูกผสมแต่ก็หลายตังค์ อย่างต่ำตัวพวกนี้ก็ตัวละ50,000ครับผมนี่โดยเฉพาะสีแดงตัวนี้ก็50,000อัพเนี่ยครับ วันนี้ก็กลัว <laughs> กลัวคนแปลกหน้านะครับสวยอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับเนี่ยเราเลี้ยงก็ ผสม เลือดผสมลูกผสม ก็มีตัวนั้นก็คือแม่ของตัวบาโบสนี่นะครับผมแม่ของตัวขาวนะครับตัวนี้ก็ท้องได้4 เดือนละนะครับผม นี่นะครับสวยนะครับพวกนี้คือหุ่นหน่วยก้านคือลูกผสมที่ใช้ได้ สวยนะครับผมถือว่าในสายตาผมถือว่าใช้ได้เลยแหละสวยในระดับนึงเลย ครับแล้วเราก็เอาไปใส่พ่อพันธุ์เลือดร้อยเลือดสูงขึ้นมาเลือดเขาก็จะสูงแล้วเราก็จะพัฒนาเป็นฝูงตัวพวกนี้ผมจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ไว้พัฒนาสายแนวในคอกนะครับผมตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ แล้วก็จะมาด้านหลังนี้ก็จะเป็นผึ้งคลอดนะครับผมเนี่ยน่ารักเนี่ย นี่น้องไฟเดย์ลูกน้องไฟเดย์ตัวนี้น้องไฟเดย์ลูก YZ215 ตัวนี้ลูก YZ215 ชื่อน้องไฟเดย์ตัวเมีย สีแดง แล้วก็แม่จะเป็น F1 นะครับผมสวยถือว่าน้ำนมดีมากนะครับให้ลูก3ตัวแล้วเป็นลูกสาวหมดเลย นะครับน้องไฟเดย์กับแม่หมูอ้วนนะครับครับ วัวเราเลี้ยงหลากหลายแบบหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมครับ เลี้ยงสมบูรณ์ทุกอย่าง ถึงคอกจะไม่ดีแต่กินอยู่ เหมือนราชาครับผม เสร็จแล้วก็จะพามาดูคอกสุดท้ายล่ะมันเยอะเยอะจัดจนแบบ สับสนวุ่นวายไปหมดเลย ภายในคอกยังจัดระบบไม่ดี ตัวนี้จะเป็น CY นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลือดร้อยนะครับของ CY นะครับตัวนี้เลยครับตัวนี้จะเป็นตัวไคลแม็กของที่คอกเลยเพราะว่าจะมาไว้พัฒนาสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น มาจากพันธุ์ประเสริฐฟาร์มหรือ CY นั่นเองนะครับผม CY ที่บึงสัมพันธ์นะครับผมตัวนี้ แข้งขาใหญ่กระดูกขาใหญ่นะครับผมตัวนี้นะครับผม แข้งขาใหญ่มากนะครับ แข้งขาใหญ่ มีดีดด้วยนะครับผม แข้งขาใหญ่มาก นี่นะครับ ตัวนี้จะไว้ผสมกับลูกผสมที่อยู่หน้าบ้านของเรานะครับเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ ตัวนี้พ่อเป็นคารูเมนโช518นะครับคารูเมนโช518พ่อนอกนะครับแม่เป็นสายวินเชสเตอร์นะครับเอาไว้พัฒนาสายพันธุ์นะครับผมตัวนี้นะครับ อายุ10กว่าเดือนแล้ว14-15 เดือน สิ้นปีนี้ผสมได้แล้วครับผมดูที่ขาครับขาใหญ่มากครับ ขาใหญ่มาก ครับ ตัวนี้นะครับชื่อมาวินตัวนี้ชื่อมาวินนะครับแข้งขาใหญ่ดูกใหญ่ครับผม สมบูรณ์นะครับเลี้ยงแบบกลางๆไม่ได้เลี้ยงอ้วนมากนะครับเลี้ยงแบบ เหมือนถ้าเลี้ยงก็คือเลี้ยงง่ายๆกินฟาง ตอนเช้ากินฟางตอนเย็นกินแพงโกล่าแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับ แค่นั้นหัวอาหารก็ตัวละถ้วยเช้าเย็นนะครับผมแค่นั้นนะครับตัวนี้จะเป็นวัวหูที่ให้ลูกเก่งนะครับแม่ของขุนไกรตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์ชั้นนำในประเทศไทยอยู่นะครับ แต่ว่าแม่ไม่ได้เก่งมากแต่สายเลือดดีให้ลูกดีพันธุกรรมดีนะครับตัวนี้ นะครับเป็นจุดสำคัญแต่ว่ายังไม่เป็นสัตว์ที นะครับตัวนี้จะสวยมาก บาร์มันเนี่ยตัวนี้จะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของ ที่คอกเลย ครับผมเนี่ย แข้งขาใหญ่บาร์มันแข้งขาใหญ่เหยียดตรงเป๊ะ ครับนี่ครับ นิสัยดีมาวิน เลี้ยงมาตั้งแต่ตอนได้7 เดือนนะครับเอามาจาก CY ประทัดลงประทัดหลังเนื้อตัวแข้งขาสุดยอดครับหน้าตาหูท้ายเธอสวยหมดทุกอย่าง นะครับ นี่คือเอามาไว้พัฒนาเพราะว่าวัวเราไม่จำเป็นต้องดีที่สุดนะครับแต่ว่าเราวัวเราขายได้ทุกตัว ทุกคนสามารถจับต้องได้นั่นคือ จุดสำคัญในการซื้อขายวัวในการเลี้ยงวัวก็สามารถเอาไปแบ่งให้คนเลี้ยงได้แล้วเราพอได้กำไรเรามีรายได้มีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง มันก็จะไม่มีปัญหาครับผมเราก็สามารถเลี้ยงชีพของมันได้ที่วัวนี่ขายได้ ทุกอันนะครับแต่ยังไม่ได้โกย ข้างหลังจะเป็นแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานอิสราเอล ขี้วัวนี่ขายได้3 ลูก 100นะครับเราขาย3 ลูก 100เป็นขี้วัวแห้งละเอียดนะครับยุ่ยนะครับอย่างนี้ครับนี่ครับขี้วัวของเราเนี่ยสุดยอดนะครับผมยุ่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นก้อนแบบเป็นก้อนอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปตากแห้งมันจะเบาหน่อยนะครับแต่ของเราเนี่ยใช้การเหยียบนะครับยุ่ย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 แล้วมันก็มันจะมาเป็นผงเบาๆอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ผสมอะไรอาจจะมีดินกับฟางบ้างนะครับแต่ยุ่ยยุ่ยอย่างนี้เลยนะครับเป็นผงอย่างนี้เลย ถึงเราจะขายแพงแต่ว่าความคุ้มค่ามีสูงครับ เพราะว่าคุณภาพเราจะสูงนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยขี้วัวเรานะครับผมนี่คือผลพลอยได้แล้วก็ไว้เลี้ยงซื้อหัวอาหารไว้สำหรับกินในฟาร์มเรานะครับฟาร์มนี้ก็จะตั้งชื่อกับพ่อเลยพ่อชื่อร่ำ ก็คือร่ำรวยฟาร์มเลยครับผมนี่นะครับ เป็นฟาร์มของพ่อพ่อก็ คอยช่วยดูแลส่วนผมก็พัฒนาสายพันธุ์ไป อันไหนขายได้เราขายนะครับเพราะว่า ให้ทุกคนได้มีการกระจายรายได้แล้วก็มีการซื้อขายกันก็จะทำให้กระแสวัวหรือว่าอะไร มันทำให้มีการตื่นตัวนะครับตลาดก็จะกลับมาคึกคักกันนะครับ ส่วนโรค lumpy skin น่ะก็คือเหมือนเป็นโรค โรคชนิดหนึ่งที่มันอุบัติขึ้นมาใหม่นะครับบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่าอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าแต่การรักษามันก็รักษาหายได้ถ้าเรามีวัคซีนแล้วก็การดูแลวัวที่ดีแต่ถ้าเราฉีดวัคซีน ทำวัคซีนยาฆ่าพยาธิทุกอย่างเรียบร้อยแล้วถ้ามันเป็น lumpy skin ก็จะการรักษาก็จะง่ายขึ้นเพราะว่ามันมีภูมิคุ้มกันบ้างก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ แต่ของเราเนี่ยฉีดไว้หมดแล้วไม่มีเป็นสักตัวนะครับผม ชอบเล่นนะครับเนี่ยมาวินเนี่ย มาวินชอบเล่นครับผมเนี่ยครับมาวิน สุดยอดพ่อพันธุ์นะอนาคตทับจริง นะครับแล้วก็คุมฝูงภายในเราก็จะทำลูกผสมไป นะครับ ตามความตั้งใจเลือดร้อยของเรายังไม่มีนะครับผมครับ ครับ แต่มาวินนี่ก็คือเลือดร้อยแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทำใบพันธุกรรมมาจาก CY ครับผม ครับนั่นแหละ ครับ